ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองค่ะ ไปดูกลุ่มเกษตรกรที่อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ปรับวิธีการทำการเกษตร ลดการใช้สารเคมี และสร้างช่องทางการตลาดร่วมกับภาคเอกชนด้วยค่ะ พบกับนักข่าวพลเมืองค่ะ
การเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังจากที่เคยได้ประมาณ 4-5 ตันต่อไร่ มาเป็น 10-11 ตันต่อไร่ในปัจจุบัน เป็นหนึ่งในความสำเร็จที่เกิดจากการปรับปรุงรูปแบบการผลิต ใช้องค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาช่วยในการทำเกษตรของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ตำบลคำพะอุง อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด
ให้เห็นผลชัดเจนเนาะค่ะพอเฮามีผลผลิตเพิ่มขึ้น รายได้เฮาก็เพิ่มขึ้นต้นทุนเฮามันลดลงเนาะค่ะรายได้เฮามันเพิ่มขึ้นความเป็นอยู่เฮาก็ดีขึ้นเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่เคมีเด้เพิ่นมาแนะนำนี่เพิ่นแบบเป็นอินทรีย์จังซี่แหมก็เลยใส่อินทรีย์วัตถุแล้วก็สารชีวพันธุ์ที่เพิ่นให้มาสุขภาพเฮาก็ดีขึ้นความเป็นอยู่เฮาก็ดีขึ้น
โครงการสมาร์ทตำบล เป็นความพยายามที่จะใช้แนวคิดการพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ที่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดกำลังผลักดันในการยกระดับรายได้ และแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับเกษตรกร โดยเฉพาะการส่งเสริมองค์ความรู้ด้านเกษตรกรให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่
ตำบลคำพะอุงเนี่ยเป็นตำบลที่เราได้จะนำเป็นต้นแบบในการที่จะพัฒนาในเรื่องของการเพิ่มรายได้ ให้มีความ ที่เราเรียกว่าสามารถที่จะหลุดพ้นจากความยากจน แล้วก็พัฒนาขีดความสามารถ ในการด้านเศรษฐกิจนะให้ครัวเรือนนะครับมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เมื่อมีผลผลิตแล้วกลับหาตลาดรองรับไม่ได้ ไม่ได้ราคาตามต้องการ การดึงความร่วมมือกับผู้ประกอบการภาคเอกชน เป็นหนึ่งทางเลือก เพื่อหาช่องทางการตลาด และการบริหารจัดการ เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ผลิตและผู้บริโภค
เราใช้เครื่องมือการพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่แบบองค์รวมครับหรือไอ้ HAP model เนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับซึ่ง HAP model มันก็จะมีเรียกว่า3หลักการ7ขั้นตอน เราจะแตกรายละเอียด ออกมานะครับเพื่อนำไปสู่คำว่า smart หมายถึงว่าผลสำเร็จมันคืออะไรอย่างเงี้ยเช่นเราก็จะแยกออกมาว่า <coughs> ในการพัฒนา เนี่ย คุณภาพชีวิตมันจะประกอบไปด้วยอย่างน้อย 5ด้านก็คืออาชีพ
ได้อย่างเต็มภาคภูมิเพราะว่าพื้นที่เราก็พร้อมหน่วยงานที่ลงมาก็พร้อม
สุขภาพสังคมสิ่งแวดล้อมการศึกษาอะไรเงี้ยแล้วในแต่ละอย่างก็จะมีประเด็นย่อยอีกนะครับซึ่งมันจะมีรายละเอียด
รัฐิติ เจนวิริยกุล นักข่าวพลเมือง รายงาน